อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ มาชมทุเรียนของคุณพี่นีดนะฮะชื่อนีดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มะขามที่นี่กี่ต้นครับพี่นีด
ตรงนี้แปดไร่ทุเรียนสามร้อยห้าสิบต้น
แปดไร่ อืม
อ่า มังคุดห้าสิบต้น
มังคุดห้าสิบต้นก็ไม่น้อยเลยทีเดียว
แน่นมาก
แล้วเห็นว่าได้ใช้เนี่ยสองตัวเนี่ย
ค่ะ
หยวนกับมาร์กเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
ใช้ได้กี่กี่วันละ
อืม
ประมาณ
ปกติตอนนี้ใส่ ใส่เดือนละครั้งอะค่ะ
เดือนละครั้งอ๋อสองสามเดือนมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าทุเรียนมัน
อืม ครับแน่นมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสามเดือนที่ผ่านมาเห็นอะไรบ้างครับ
แน่น ต้นมัน ก็ ก็มันขึ้นลูก
ใบ ขึ้นลูก
ใบ ใบก็สวย
อืม
แล้วก็การ
ใบก็สวย อืม
ติดดอกติดลูกมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะมันแลง่าย
อืม
ทำง่ายขึ้น
ใบสะสมอาหารได้มากขึ้นเนาะ
ค่ะ
อืมใบเนี่ยสังเกตใบเข้มใบเขียวเลยทีเดียวนะถ้าหากดูมันจะดังเปาะเนี่ยแสดงว่าการสะสมอาหารได้เนี่ย
อืมอืม
การสะสมอาหารได้
เสียงเพราะจังเลย
อ่าก็ <coughs> อายุเท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดปีอะค่ะ
เจ็ดปีโอ้กำลังได้ลูกละ
ค่ะ
นะพอเจ็ดปีที่เจ็ดปีที่แปดนี่นะได้เงินละนะตอนนี้ก็กำลังให้น้ำระหว่าง
น้ำ
ระหว่างออกดอกเนี่ยพี่นีตใช้อะไรบ้าง
ใช้ อ่า จะใช้มาร์ก
อืมมาร์ก
ใส่โคนต้น เพราะว่าโคนจะมีปัญหานิดหน่อย
อืม นอคนเนี่ย
แล้วก็เอาหยวนโรย
หยวนเพื่อเพิ่มแมกนีเซียมแคลเซียม
รอบๆ ค่ะ
อืมครับสองสามเดือนที่ผ่านมาก็เห็นอาการเปลี่ยนแปลงใบเขียวเข้มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ดอกก็ติดดีว่างั้นเถอะ
ก็ออกเกือบทุกต้นนะคะ
อื มครับสรุปแล้วคือพูดง่ายว่านะผลิตภัณฑ์หยวนกับมาร์กก็ช่วยให้ลำต้นกิ่งก้านใบแล้วก็ดอกออกดีขึ้นนะสมบูรณ์
แข็งแรงขึ้น
สมบูรณ์ขึ้นนะอืมในฐานะที่เป็นชาวสวนทุเรียนมาเนิ่นนานเนี่ยนะคิดว่ามีอะไรฝากคุณผู้ชมบ้างครับในการทำทุเรียนให้ได้ผลผลิตที่ดีเนี่ย
ก็ ก็ที่ผ่านมา
อืม
อ่า พี่ไม่แน่ใจว่าเกษตรกร ชาวสวนคนอื่นน่ะ
อืม
เขารู้ไหม แต่คือพี่อ่ะไม่รู้
อืม
ว่า
เรียนเรียนไปรู้ไปทำไป
เราควรจะใส่ ควรจะใส่แคลเซียมทางดินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
อืมอืม อืมอืม
ไม่เคยรู้ แต่ตอนนี้คือพอปีนี้พอมา
อืม มาเรียนรู้
เริ่มใส่ก็
อืม
มันออกดอกติดลูกดีขึ้น
อืมมา <coughs> มีนักวิชาการจาก เอ ที ไอ เอ ที นะมาให้คำแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
อืมให้คำแนะนำ
ก็ขอคำแนะนำจากเขาอะค่ะ
จากการใส่ใส่ช่วงไหนยังไง
ค่ะ
นะครับแก้ปัญหาเรื่องโรคก็ดีนะไฟทอปธอร่ารากเน่าโคนเน่าแล้วก็ใบกิ่งก้านที่มันมีปัญหานะก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเนาะที่ที่ที่แก้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ มี
อืมอะไรบ้างครับที่รู้มา
มี อ่า ที่ ที่เริ่มใช้ก็จะเป็นช่วง
อืม
ช่วงจะเอาดอก
อื
อ่าก็ใส่สามสามเก้า
ม อืม สามสามเก้าอืมครับ
ค่ะ สามสามเก้ากับ
อืม
พี่ใส่สามสามเก้าตัวเดียวสามสามเก้า
อ๋อ อืมมาร์คยูโรหยวน
กับหยวน
อืมหยวน
หยวนแล้วก็มาร์ค
อ่ามาร์ค
ค่ะครั้งแรกที่ใส่ตอนที่จะเอาดอกค่ะ
สามตัวอืมครั้งแรกที่ใส่อืมครับ
แล้วก็พอพอเริ่มเป็นดอก
อ่าเริ่มเป็นดอกใส่อะไรฮะตอนนี้ตอนนี้เป็นดอกละแต่หยวน
ก็ใส่ อ่าใส่หยวน
อืมเพื่อเสริมให้เนี่ย
ค่ะ ดอกแข็งแรง
ดอกแข็งแรงนะครับนะขั้วเหนียว
ค่ะ
นะไม่ไม่หลุดร่วงได้ง่าย
ค่ะแล้วก็ใช้ตาก้า
อ่า อืมตาก้าอ๋อตาก้าจุลินทรีย์เก้าสายพันธุ์นะนะ
จุลินทรีย์ค่ะ
อืมเอามาฉีดช่วงไหนครับตาก้า
ฉีดฉีดโคนนะคะ
ฉีดโคนเลยเนาะอืม
ฉีดโคนแล้วช่วงนี้ก็ปล่อยกับน้ำบ้าง
อื มครับถึงว่าใบเขียวเข้มนะใบสดสวยเลยทีเดียวนะฮะ
แต่จะใช้ทุกเดือนตอนนี้ไม่ทิ้งก็คือ
อืม
จะเป็นหยวนนะคะ
หยวนนะอ่าหยวนก็ปรับความเป็นกรดในดินด้วย
ค่ะ
แล้วก็เสริมสร้างแทนการฉีดนะได้เยอะเลยทีเดียวอ่าและนี่คือเกษตรกรตัวอย่างนะครับพี่นีตนะครับอยู่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับลองมาชมสวนนะครับนะตอนนี้ก็กำลังจะออกดอกเต็มต้นเลยนะฮะแล้วจากนั้นก็อีก สองสาม เดือนก็จะได้ตัดลูกเลยเนาะ
น่าจะ
อ่าประมาณมีนา
น่าจะต้นต้นเมษา
เนาะ ต้นเมษาอ่ามีนาเมษาเนี่ยนะครับก็อีกสามเดือนนะดูประมาณนี่ก็สิ้นปีแล้วนะ
ค่ะ
มกรากุมภามีนาเมษาก็อีกสามเดือนกว่า
อีกสามเดือนค่ะ
อ่าสามเดือนกว่าก็จะไปใส่สามสามเก้า
ค่ะสามสามเก้า
อ่า สักสองรอบแล้วก็ไปจบด้วยเปโซ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สามห้า
ค่ะ
อ่าแล้วก็คู่ไปกับหยวนด้วยนะครับ
แล้วก็
<coughs> อ่า
อ่า ก่อนเก็บเกี่ยว
หยวน ก่อนเก็บเกี่ยวอ่าก่อนเก็บเกี่ยวก็เปโซศูนย์ศูนย์สามห้าอ่าแล้วก่อนเก็บเกี่ยวถ้าหากว่าต้องการให้ต้นกิ่งก้านใบสมบูรณ์เนี่ยให้รองรับกับต้นที่จะโทรมแล้วใส่ดักหน้าได้เลยก่อนเก็บสักสิบห้าวันเนี่ยใส่หยวนยูโรมาร์คฟื้นไปเลยพอเก็บปุ๊บเนี่ยนะมันก็ได้ธาตุอาหารที่เราใส่ต้นมันก็ไม่โทรมนะเหมือนเหมือนต่อยอดไปนะให้กิ่งก้านใบสมบูรณ์แล้วก็พืชได้รับธาตุอาหารนะครับเอาละก็ต้องขอขอบคุณพี่นิดนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ผมเองด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่นิดครับ